สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุน้ำครับราศีกรกฎราศีพิจิกและชาวราศีมีนครับต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องของความกลัวนะครับและสิ่งที่คุณกังวลเมื่อมีความสัมพันธ์และเมื่อมีความรักเองแล้วเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับเรามาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากจะบอกชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกและก็มีนว่าสิ่งที่คุณกังวลและมีความกลัวมากที่สุดสำหรับความสัมพันธ์แล้วนี่คือเรื่องอะไรมาดูคำทำนายและสิ่งที่อยากจะบอกครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายและสิ่งที่อยากบอกสำหรับชาวธาตุน้ำครับว่ากรกฎพิจิกแล้วก็มีนเนี่ยเขากังวลเรื่องอะไรบ้างเมื่อมีแฟนมีความรักมีคนในความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่คุณวิตกครับตำแหน่งแรกนะครับมันคือเรื่องของการปรับตัวครับมันคือเรื่องของการปรับตัวการเข้ากันได้การอยู่ร่วมกับเขาการใช้ชีวิตกับเขานะครับหรือว่าการใช้ชีวิตกับคนในความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องปรับอะไรหลายๆอย่างนะครับคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบปรับความเป็นตัวเองไม่ชอบอยู่ร่วมกับใครเป็นระยะเวลายาวนานนะครับเพราะถ้าคุณอยู่กับเขาอย่างยาวนานคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในความเป็นตัวตนสูงมากๆนะครับมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเปลี่ยนแปลงคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงคุณไม่ชอบการเริ่มต้นใหม่คุณไม่ชอบพบเจอใครใหม่ๆไม่ชอบรู้จักเพื่อนใหม่แบบนั้นนะครับกลุ่มชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนเนี่ยมักจะอยู่ในกลุ่มชาวธาตุเพื่อนเดิมๆคนรักเดิมๆสังคมเดิมๆแบบนั้นจะเหมาะกับดวงชะตามากกว่าอันนี้คือสิ่งที่คุณกังวลครับลำดับที่2รองถัดมาครับมันคือเรื่องของสถานะแบบเพื่อนครับหรือในที่นี้เองเนี่ยคือสังคมครับการเข้าสังคมการพบเจอสังคมการเข้าสังคมใหม่ๆการร่วมงานกับคนกลุ่มใหม่ยิ่งถ้ามีเรื่องของการเปลี่ยนงานการโยกย้ายงานการไปเริ่มต้นงานที่ใหม่การไปที่โรงเรียนใหม่การไปที่มหาลัยใหม่นะครับหรือว่าการไปเข้าสังคมใหม่ๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณกังวลมากๆสำหรับชาวธาตุน้ำครับชาวธาตุน้ำจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชาวธาตุที่ค่อนข้างอยู่ในโหมดของความรักสงบครับชอบอยู่อย่างสงบนะครับหรืออยู่อย่างเป็นมิตรแบบนั้นแต่ในกรณีเดียวกันผมมองว่าคุณทำได้ดีนะถ้าเป็นเรื่องของความรักเองเนี่ยคุณก็ปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับความรักได้ดีหรือถ้าเป็นเรื่องของสถานะและสังคมคุณก็ปรับตัวอยู่ร่วมกับสังคมอื่นๆได้ดีด้วยเช่นกันนะครับเป็นคนที่มีวาทศิลป์กับเรื่องของการพูดได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับจริงๆแล้วข้อดีของชาวธาตุน้ำอ่ะมันมีหลายข้อมากๆแต่ว่ากรณีเดียวกันเนี่ยเราพูดถึงปัญหาและความกลัวนะครับหรือภาวะความเป็นกังวลแปลว่าคุณไม่ชอบที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ชอบที่จะเข้าสังคมใหม่ๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นนะครับตำแหน่งสุดท้ายเองนะครับเด่นที่สุดเลยคือเรื่องของภาวะความรักครับภาวะความรักคือเรื่องอะไรภาวะความขัดแย้งทางใจนะครับภาวะรักสามเศร้านะครับภาวะเรื่องความขัดใจ ไม่ชอบคนที่มาขัดใจ ไม่ชอบคนที่นำพาปัญหามาให้ ไม่ชอบคนที่จะเอาปัญหามาให้กับคุณแบบนั้นนะครับ มันก็คือเรื่องที่ทำให้ชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกแล้วก็มีนเนี่ยมีปัญหาสิ่งที่คุณกลัวที่สุดสำหรับความสัมพันธ์หนึ่งเลยครับคือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง2นะครับไม่ชอบการอยู่ร่วมกับใครเป็นระยะเวลายาวนานแต่จริงๆแล้วคุณทำได้ดีนะครับ3เลยคือไม่ชอบเข้าสังคมใหม่ๆนะครับ4เลยคือกลัวการตกเป็นมือที่3ครับกลัวรักสามเศร้ากลัวเรื่องของมือที่3หรือพันธะซ้อนครับเพราะอะไรเพราะชาวธาตุน้ำเนี่ยมักจะเจอกับอะไรแบบนี้ตลอดระยะทางความสัมพันธ์ครับชาวธาตุน้ำเจอมาแล้วทุกรูปแบบครับสำหรับความรักพันธะซ้อนมือที่3รักไม่ชัดเจนรักที่คลุมเครือแบบนั้นผมมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ชาวธาตุน้ำ กังวลนะครับและมีความกลัวมากที่สุดการมีเรื่องของบุคคลที่3หรือภาวะทับซ้อนที่กดทับดวงชะตาของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีอยู่นี้มันอาจจะเป็นตัวที่บ่มเพาะอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณขาดความมั่นใจที่ทำให้คุณไม่เชื่อมั่นในความเป็นตัวเองที่ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมใหม่ๆที่ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงมันคือความผิดหวังเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้ตัวคุณขาดความมั่นใจในความเป็นตัวเองก็เป็นได้แบบนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ชาวธาตุน้ำกังวลและมีความกลัวจริงแล้วชาวธาตุน้ำเนี่ยดีนะครับกับเรื่องของวาทศิลป์และการพูดมากๆการปรับตัวเข้ากับสังคมก็ทำได้ดีเยี่ยมมากๆแต่เป็นคนที่กังวลสูงนะครับเลยทำให้คุณขาดความมั่นใจครับ